สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านพามาที่ สวนสาธารณะ อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานีครับ นี่คือบรรยากาศช่วงประมาณเกือบๆ 1 ทุ่มแล้วนะครับ บริเวณแม่น้ำปัตตานีครับ ก็จะประดับประดาด้วย ไฟหลากสีสวยงามนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ พาลูก มาเที่ยวชมบรรยากาศในตัวเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ ถือโอกาสถ่ายคลิปบรรยากาศให้ ท่านผู้ชม ได้ดูนะครับผม ท่านใดเคยมาก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ เคยมานั่ง ชิลๆทานอาหาร ชมฟังเสียงนกเสียง ปลานะครับ ดูปูดูปลาก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นี่ครับด้านนี้ก็จะมีเป็น โอ้โหเป็นอุโมงค์ไฟเลยนะครับเนี่ย ก็จะมีไฟวิ่ง หลากหลายสีนะครับ บรรยากาศที่ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้นะครับ นี่คือคำขวัญของ พี่น้องเราชาวจังหวัดปัตตานีนะครับ บางท่านก็จะมาเดินออกกำลังกายนะครับ บางท่านก็จะพาลูกมา เที่ยวชมบรรยากาศ ไฟนะครับ ดูไฟ เดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมได้ดู บริเวณสะพานฝั่งนู้นก็คือสะพานเดชานะครับ นี่ครับเป็นสะพานเดชานะครับ อยู่ฝั่งนู้น นะครับบรรยากาศฝั่งสะพานเดชานะครับ นะครับ ปัตตานีครับเป็นภาษาอังกฤษครับ ก็จะมี น้องๆครับวัยรุ่นหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ครับ พาลูกพาหลานมานั่งชมบรรยากาศนะครับ รับอากาศเย็นๆบางท่านก็เดินออกกำลังกายก็มีนะครับ ก็มืดๆแล้วนะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศ สลัวๆนั่งทานอาหารชิวๆนะครับ นะครับบรรยากาศ บางท่านก็วิ่งออกกำลังกายนะครับ ชมบรรยากาศในตัวเมืองปัตตานีนะครับ บรรยากาศด้านนี้จะเป็นหอนาฬิกานะครับหอนาฬิกา โอ้น่าจะพี่เขามาจากซ้อมเรือนะครับ ซ้อม น่าจะซ้อมพายเรือนะครับ เนี่ยเรือยาวนะขึ้นจากเรือนะครับ ฝั่งนู้น ห่างผมนี้ประมาณกับ150 เมตรได้นะครับ ผมอยู่ นี่ครับ ที่ด้านนี้ก็เป็นหอนาฬิกาฝั่งสะพานศักดิ์เสนีนะครับ นะครับ ก็เขียนไว้เทศบาลเมืองปัตตานีนะครับ นี่ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงนกภายในคลิปด้วยนะครับ เพราะว่านกก็อยู่บนต้นไม้ น่าจะเตรียมตัวเข้ารังนอนนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ อยู่บนต้นนี้ครับ แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นนกอะไรนะครับ นี่บางท่านก็มานั่งชิลๆนะครับ บางท่านก็เดิน บางท่านก็พาลูกมาออกกำลังกาย มาชมไฟนะครับ ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยบรรยากาศ แวบแวบ นี่ก็เป็นศาลาให้นั่งพักนะครับ พักคอย แล้วก็รอชมบรรยากาศหรือว่าพักเหนื่อยก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ พักใจ ศาลาพักใจ นี่สวนสาธารณะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี สำหรับวันนี้ทีมงานของเราก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านครับ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้อนรับตัวเองด้วย ต้อนรับผมด้วยนะครับ ตอนนี้มาชมบรรยากาศ ขออนุญาตพาลูกเดินเที่ยวชมบรรยากาศก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ